แห่อาลัย เอพุฒิธร เบื้องหลังความสำเร็จวงการแฟชั่นไทย เพจเฟซบุ๊กดาราภาพยนตร์เผย เอพุฒิธรสะอ้าง ได้เสียชีวิตลงแล้วโดยเหล่าบุคคลในวงการบันเทิง แห่แสดงความเสียใจ เพจเฟซบุ๊กดาราภาพยนตร์ได้ออกมารายงานข่าวระบุข่าวร้ายวงการแฟชั่น เอาไว้ว่า แฮชแท็กเรื่องเศร้าคนบันเทิง แฮชแท็กแวดวงแฟชั่น แฮชแท็กนักปั้นชื่อดัง แฮชแท็กเอคิสโมเดล แฮชแท็กเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน ข่าวเศร้าแวดวงแฟชั่น เอพุฒิธรสะอ้าง เจ้าของโมเดลลิ่งเอเจนซี่ชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยคิสโมเดล ผู้อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จนางแบบนายแบบนางงามดาราชั้นนำเมืองไทยอาทิ มารียาภูลเลิศลาภ มัจฉาโมซิงมัน แนทอนิพร มิเรียมสอนพรหมาส กระทิงขุนนรงค์ และอื่นๆเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน โดยเอพุฒิธรคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนางแบบนายแบบนางงามดาราชั้นนำของเมืองไทยมากมาย และด้านนางแบบสาว มิเรียมสอนพรหมาส หวานใจของหนุ่ม เป้อารักษ์ได้โพสต์อาลัยถึงเอพุฒิธร หลังเกิดการสูญเสียครั้งนี้ขึ้นเช่นกัน ข้อมูลโดยคุณกบทีเพแตน เจ้าของเพจแฟนนางงามชื่อดังทางทีมข่าว PNews บันเทิงก็แสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ